ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมจัดแผน กองหน้าทุกคน เอาผมจะนั่งเล่นเป็นหน้าคู่นะ สาย speed แบบว่าวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดอะ ใช้เป็นเอมบัปเป้กับโอบาเมยองนะ บอกเลยว่าโยนทีเป็นหลุดอะ ถ้าใช้โค้ดคาเพโลนะ เดี๋ยวตั้ง counter target ไว้นะ มันจะได้วิ่งมันๆ โอเคประมาณนี้ ทีมตรงข้ามมาในแผนนี้ด้วย โอ้โห บอกเลยว่าหลุดแน่นอน มาครับทุกคน เบคแฮม โรดี้จัดได้ ยกลิซาร่า ไอเจม โอ้โห นายท้องเลย ฝากไว้ มาถึงกันโดนเรื่องนะ ไม่ถึงซาร่าอีก ดักได้ไหมเบลโด มาที่เอ็มบัปเป้ เบคแฮมแทง ชไนเดอร์ได้บรรทัดหนึ่งแล้ว เต็มข้อดี โอ้โห เรียบร้อย เชียร์คมจัด ชไนเดอร์เดี๋ยวนี้นี่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะ รู้สึกว่ามันเข้ามือดี ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะผมว่ามันไม่ค่อยเข้ามือ แต่สองสามวันมานี้โหใช้ยังบ่อย ขาดไม่ได้แล้วนะ เอาฮาแลนด์ อืม ไม่เข้า มันจะอัดเราเสาแรกนะ แต่พอดีว่านอเออเรามันเหนียวอยู่ ชินจิคากาวะแล้ว อันนี้มันเรียกแมนยูหรือเปล่า สวย มันอัพไป สวย แทงมาที่ปอเป้ โอบา ชไนเดอร์ เล่นเร็วไปหน่อยนะ เราต้องรอให้เพื่อนทำช่องก่อนนะ เมื่อกี้ เรารีบจ่ายไปหน่อย ชไนเดอร์จ่ายไม่ดีป่ะ แล้วลำน้ำแล้วเป็นเลนนะโห แต่ถ้าไม่ลำน้ำเมื่อกี้นี้ มันน่าจะโยนเราหลุดไปแล้วแหละ ดีนะที่ลำน้ำละ ดักได้ แทงชไนเดอร์ ชไนเดอร์ แทงไหม ไม่ถึงว่ะ เราไม่ได้ยกนะ น่าจะยกนะเมื่อกี้ ใจเย็น ค่อยๆตั้งเกมกันใหม่ รีบบัปเป้ หลุดแล้วบัปเป้กู ใช้ความไว อือหือ เสียเหลี่ยมมันนะ เหลี่ยมมันดีฟ้าแล้วเมื่อกี้ ราคาเล่นทำช่องมาอย่างงี้ คอซากุต้า สวย ชไนเดอร์โยนไป ฟาวอะไรวะ โดนสไลด์เหรอ ไม่ได้มองเลยเมื่อกี้นี้ ข้ามฟากไปก่อนนะ สวยชไนเดอร์ โอ้หลุดมางี้ ไปให้โอบาเมยองแล้ว พันโค้งโอ้โห เรียบร้อย นี่ไงตีลังกา เอ็กเอ็กมันหนึ่งที โอบาเมยองเราสัตว์หนึ่งนะทุกคน บอกเลยว่าวิ่งโคตรไว แล้วมาจับคู่กับเอมบัปเป้ด้วยนะ โคตรจะเร็ว แต่ข้อเสียของมันคือ เลี้ยงบอลไม่ดีนะ โอบาเมยองเนี่ย เลี้ยงบอลครองบอลโอ้โหแย่มาก แต่มันเร็วไง จังหวะนี้ ซาร่าเร็วกว่า โยนแม่งเลยนี่ เอมบัปเป้ โอ้โหเรียบร้อย คนละลูกว่ะ เอมบัปเป้หนึ่งเมล็ดนะ แบ่งกับโอบาเมยองคนละลูกว่ะ บอกแล้วว่ากองหน้าที่มีความไวนี่ โคตรจะเมตานะภาคเนี่ย คิดว่าร่างทรงเอโต้นะ เดี๋ยวจะหาว่าอวยอีก สวยเอาดิ โอ้โห สาระใจไม่ดี มึงอย่าไปไหน วันทู จังหวะนี้ โอบาเมยองหลุดไหม ไม่หลุด เบคแฮมเก็บได้ ชไนเดอร์หลุดมาอีกแล้ว จังหวะนี้ต้องยกแล้ว โอ้โห บัปเป้กู จะเล่นท่ายากซะแล้ว แล้วโอ้โห ไม่ได้วะ ที่เสียดายนะครับตีลังกาเข้าเมื่อกี้นี้รอเทจัด แก้ตัวใหม่ครึ่งล่างนะ โยนไป ไม่พ้นอีก โอบาเมยอง โอ้โห ไอ้สกิล แอคชั่นเบิร์ดนี้ผมใช้ไม่ค่อยเป็นนะ เกินล่างไปก่อน ตั้งเกมกันใหม่ เคกไว้ สวย แทงไม่ดี โอ้โห ไม่ถึง เฮ้ย ตัวนี้หลุด ยกไป โอบาเมยอง โอ้โห สวยจัด ทายากว่ะ ทายาก กระโดดเกี่ยวเป็นฮาแลนด์เลยนะ มองแล้วมันคมจริงตัวเนี้ย สี่เมล็ดว่ะ เกมนี้นี่ยับยุยี่นะ อาจจะมีห้าเมล็ด สวย โอชนันเดอร์เราแม่งทำเกมโคตรดี ตอนนี้อินเนต้าผมนั่งสำรองมาแล้วนะ ใช้ชนันเดอร์เข้ามือกว่า พาวเมอร์เลย แล้ว อื้อหือ แม่งโดนวะ โอ้โหเออเซฟไม่อยู่ รับกระชอกนะลูกนี้ โดนเลย แต่ไม่เป็นไรเรายังนำอยู่ทั้งสี่ลูกนะ การชนะเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ทันว่ะ แค่ต้องใจเย็นๆนะตอนเนี้ย เราไม่ต้องรีบเล่นนะ ไม่แค่ จะกระชากสักหน่อย แต่เบคแฮมมันก็สปีดค่อนข้างช้าอยู่แล้ว อุ๊ย ยังจะเกี่ยวอยู่ สวยวันนี้ แทงไป เอมบัปเป้วิ่งแซงเฉย โอ้โห อย่างงี้ ห้าศูนย์ดิ โถ่ไม่เข้าได้ไงวะ นี่โล่งๆเมื่อกี้ น่าเลี้ยงไปอีกหน่อยนะ เสียดาย จะลูกที่ห้าจะมาอยู่แล้วเมื่อกี้ ในเกม เบโด ชไนเดอร์ ม้วนแล้วก็ชากไป ใช้ความไวในลูกเนี้ย ใช้ความไวดิ สวย ม้วน เอาไม่อยู่ มันกดแมนอัพดักเรานะ ตั้งหลักกันใหม่ ชไนเดอร์ทำช่อง แทงไป ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน เบโด เก็บหาเล่น โห ลูกเดียว สวย มันใจไม่ดีนะ ถ้ามันใจดีนี่โดนนะลูกเมื่อกี้ บังไว้ ไอ้มันเปิดไม่ดีด้วย ในวันนี้ลูกที่ห้า โอบาเมยอง ไปไม่พ้นสักที แล้วกูจะโดน โอ้โห เกือบ ดีนะมันไม่คม เกือบจะโดนตีไข่แตก สาดไป ขึ้นหน้า แล้วเรียบร้อยหอจันเป่า สี่เมล็ด เกมนี้ก็เล่นได้แบบ สบายๆ ดูเรตติ้งเลยเรตติ้งเรา โอบาเมยองเราเล่นดีอยู่นะ เจ็ดจุดห้าว่ะ ชไนเดอร์กับเอมบัปเป้ก็เล่นดีนะ ใช้ได้เลยโคตรเข้ากันอะ โอเคครับก็มาเจอกันใหม่แล้วกันนะ สวัสดีครับ